เพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นฉะนั้น Droprich เป็น hub นึกภาพ Droprich เป็น hub มีสินค้าหกสิบแบรนด์มีโกดังพร้อมส่งสินค้าให้ ที่นี่ในแอปเนี่ยมันก็จะมีระบบจัดการให้ ในแอปมีระบบจัดการเนี่ย ส่งสินค้า เช็คออเดอร์เช็คเงินเข้า จ่ายภาษีให้เสร็จสรรพ เวลาคุณสั่งเนี่ยคุณจะได้ใบอินวอยด้วยนะได้ใบอินวอยหมายถึงว่าสั่งปุ๊บ ใบอินวอยเด้งไปที่มือถือคุณเลยอย่างนี้เลย เด้งไปเลยว่าคุณเนี่ยได้สั่งสินค้าไปแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่จ่ายภาษีเท่าไหร่ละเอียดยิบเลยเอาเป็นว่าสินค้าทุกออเดอร์ที่คนสั่งเข้ามาจะวิ่งเข้าสรรพากรเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ คุณจะได้ใบ ปกติเราไปซื้อของเนี่ยเราจะได้ใบกำกับภาษีมาบิลเล็กๆถูกป่ะอันนี้จะได้ใบกำกับภาษีส่งตึ้งไปที่แจ้งเตือนคุณเลย เป็นใบแบบนี้เลยเป็นใบอินวอยใบกำกับภาษี by Droprich แล้วอันเนี้ย ถูกส่งให้กับ สรรพากรทุกบิลเพราะฉะนั้น ทุกๆบิลที่คุณสั่งสินค้าเข้ามาจ่ายภาษีทุกใบ ทุกใบ ไม่มีรอดแม้แต่อันเดียว หลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้ เราคือคนที่ช่วยสร้างถนนนะเว้ย <laughs> นะ โอเค ทุกบาทเด้งเข้าสรรพากรโดยตรงผมมีหน้าที่ไปจ่ายเงินทุกๆสิ้นเดือน เข้าใจไหมมีหน้าที่ไปจ่ายเงินทุกๆสิ้นเดือนเพราะว่ามันวิ่งเข้าแบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเลย นะ โอเคเราต้องทำทุกสิ่งอย่างให้มันถูกต้องเพราะว่าอะไรเราเป็นแพลตฟอร์มเราจะทำให้มันใหญ่ แล้วถ้าแม่งไม่คนก็มาจิ้มดิ ถูกปะถ้าแม่งไม่จริงคนก็มาจิ้มดิเพราะฉะนั้น เอกสารทุกสิ่งอย่างถูกต้องภาษีถูกต้องทุกอย่างเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ไม่ต้องกังวล โอเค ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์